ตอนการวัดผลและวิธีการประเมินนักเรียน นอกเหนือจากการสร้าง Growth Mindset ให้นักเรียนเชื่อว่าความสามารถสร้างได้ด้วยการเรียนรู้ และให้ความสำคัญที่ความพยายามในการแก้ปัญหาแล้ว สิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างที่จะช่วยสร้างและพัฒนาการเรียนรู้ทั้งของครูและนักเรียนก็คือการวัดผลหรือการประเมินนั่นเอง เพราะการประเมินจะทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้และพัฒนา แต่การประเมินวิธีไหนล่ะที่จะช่วยให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้อย่างแท้จริง
หลักๆเราก็จะแบ่งการประเมินสองแบบด้วยกันก็คือแบบแรกเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า formative assessment ก็คือ formative เหมือน formation คือเหมือนการสร้างเงี้ยค่ะคือถ้าเอาในเรื่องการศึกษาง่ายๆเลยเนี่ย formative assessment ก็คือการประเมินเพื่อสร้างทักษะหรือสร้างการเรียนรู้ อย่างที่สองเนี่ยก็คือ summative assessment นะคะ summative assessment ก็คือ summative ก็คือ summation เหมือนสรุปอย่างเงี้ยนะคะเป็นการประเมินเพื่อที่จะตัดสินอย่างเช่นว่า เราประเมินว่าเด็กคนนี้ผ่านหรือตก นะคะอันนี้เขาเรียกว่าเป็น summative assessment แต่ว่า formative assessment ก็คือประเมินว่า อันนี้จะเป็นการประเมินที่เกิดขึ้นในระหว่างการที่เราเรียนรู้หรือระหว่างที่เราสอนถ้าเราเป็นครูเนี่ยนะคะคือประเมินว่าเด็กเข้าใจขนาดไหนการประเมินแบบนี้เป็นจะเป็นการประเมินที่เป็นประโยชน์ในการที่จะสร้างการเรียนรู้ในระหว่างการเรียนการสอนที่จะพัฒนาเด็กในเรื่องการเรียนคือ formative assessment เนี่ยคือเป็นวิธีการประเมินที่เราทำในระหว่างที่เรา สอนเด็กนะคะ เราจะประเมินเพื่อที่จะได้รู้ว่าเพราะเราไม่รู้ว่าเวลาเราสอนไปเนี่ยสมมติเราพูดอะไรไปสิบคำจริงๆแล้วเด็กอาจจะไม่ได้สิบคำก็ได้ถูกไหมคะ เราก็ต้องประเมินเพื่อที่จะได้รู้ว่าเด็กได้เท่าไหร่ เด็กได้แค่ไหนแล้วเราถ้าเด็กได้ครบแล้วเราจะทำอะไรต่อหรือถ้าเด็กยังไม่ได้สิบคำเราจะทำอะไรต่อคือการประเมินที่เรียกว่า formative assessment เนี่ยมันจะช่วยคุณครูในการที่จะในการวางแผนการสอนต่อไปเพื่อให้เด็กไปถึงเป้าหมายได้ สุดท้ายถ้าเราประเมินไปด้วยแล้วเราก็ปรับปรุงการสอนของของเราโดยใช้ข้อมูลจากการประเมินเนี่ย ถ้าเราทำได้ดีมันก็น่าจะต้องช่วยให้เด็กเรียนหรือว่าเข้าใจบทเรียนได้ดี อย่างนี้
และท้ายนี้มีข่าวมาฝากจากทรูปลูกปัญญา เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยสำหรับคุณครูในการประเมินผลความรู้ของนักเรียน เพื่อช่วยพัฒนาให้นักเรียนได้อย่างตรงจุด โดยผ่านชุดข้อสอบทดสอบมาตรฐานออนไลน์ ที่ได้รับความร่วมมือในการออกข้อสอบจากคณาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ใช้งานง่าย ได้ทุกเวลา ผ่านทางเมลด้านล่างนี้นะคะ